มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพฤษภ ไพ่ใบแรกที่จับได้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีใบที่สองพระพิฆเนศ ใบที่สามโก โอ้โห แม่โว้ยคุณผู้ชมชาวราศีพฤษภ ที่เป็นที่รักทุกท่านนะครับไพ่มหาบุญมหาบารมีไพ่สำคัญทั้งนั้นเลยราศีพฤษภช่วงนี้ดวงขึ้นนะนะทำอะไรก็อย่าลืมสวดมนต์นะครับสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิต เอ่อคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะผมอยากจะเรียนชาวพฤษภสักนิดนึงก่อนนะครับว่าตอนนี้พี่น้องนะครับชาวไทยนะฮะหลายท่านนะฮะประสบปัญหา อุทกภัยน้ำท่วมนะครับผมเนี่ยได้ทำบุญนะฮะจากรายได้ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูในช่องของผมเนี่ยนะฮะนะครับแล้วครั้งนี้ก็ขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวพฤษภทุกท่านทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ผมพูดไปเมื่อเอ่อ ราศีธนูราศีมังกรโอ้โหคนจะโอนเงินมาเต็มไม่ต้องนะคุณผู้ชมนะไปไปหาทำกันเองนะไม่ต้องโอนเงินให้ผมนะบอกก่อนนะไม่ต้องนะครับ <laughs> ไม่เดี๋ยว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 มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยุ่งนะคุณผู้ชมนะไปทำกันเองเอาละแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภสักนิดหนึ่งครั้งนี้ครับไพ่ใบแรกสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครั้งที่แล้วชาวพฤษภได้ยี่ก้อหงโอ้โหกะปิน้ำปลาเต็มบ้านเลยคุณผู้ชมเอ้ย ขนมไหว้พระจันทร์อีกโอ้โหส่งกันมาโอ้โหเต็มบ้านจนผมจะเปิดขายร้านขนมไหว้พระจันทร์กันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะบางคนนะโอนเงินมาให้นะมีโชคมีลาภนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจมันทำบุญแม่งหมดเลยนะไม่ต้องไม่ต้องห่วงถ้ามีโชคแล้ว ก็เก็บไว้ใช้เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่กินเนี่ยให้ทานกันให้ลูกได้กินกันไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงผมเอาไปใช้ไม่ต้องไปคิดโอ๊ยแม่งเดี๋ยวให้อาจารย์ไพ่รัตนะซะหน่อยเว้ยไอ้ห่าเอ้ยฉันอุตส่าห์ถูกตั้งห้าบาทสิบบาทถูกเจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยจะโอนให้ผมห้าบาทสิบบาทอะไรโหหรือว่าห้าร้อย หนึ่งพัน สามร้อยไม่ต้องนะคุณผู้ชมเก็บไว้กินนะเอาแค่ว่าฟังคลิปผมแล้วแชร์ให้เพื่อนสมาชิกนะกลุ่มครอบครัวกลุ่มที่ทำงานกลุ่มเพื่อนนักเรียนแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วมันจะได้มีคนมาดูผมเอาเงินไปทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับชาวพฤษภเหมือนเดิมแหละครั้งนี้คุณผู้ชมมา สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดนี้เป็นวัดสำคัญคนเริ่มรู้จักแล้ว บางท่านรู้จักมานานบางท่านเดินทางนะมาจากจังหวัดตากนะมาจากอุดรธานีนะมาจากสุไหงโกลกนะมาไหว้นะ ที่วัดใหม่ทองเสนครั้งนี้ผมอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับไปทำบุญที่วัดใหม่ทองเสนจะมีช้างอยู่สองเชือกแล้วคุณผู้ชมมาไหว้ที่นี่ใครติดขัดเรื่องอะไรฟังให้ดีนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งฟังให้ดีนะคุณผู้ชมเหล่านายทหารหลายท่านมาขอบุญบารมีมาขอพรตรงนี้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหลายท่านประสบความสำเร็จคุณผู้ชมครับชาวราศีพฤษภ ครั้งนี้ไปสวดมนต์ตามกำลังวันนะฮะในภาคคาถาชินบัญชรที่พระอุโบสถเป็นปางป่าเลไล คุณผู้ชมวัดนี้สร้างโดยสมเด็จพุทธจันโตพรหมรังสีและที่นี่มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมขอน้ำมนต์หลวงพ่อมานะใครสะดวกทำสังฆทานทำบุญสุนทานต่างๆแนะนำให้ไปที่วัดนี้เลยวัดนี้จะอยู่ตรงแยกเกียรติกายฝั่งตรงข้ามสมัยก่อนเป็นโรงเรียนโยธินบุรณะ ฝั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสภา คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมผมเนี่ยอยู่แถวนั้นผมชำนาญแถวนั้นดีเพราะสมัยก่อนเนี่ยยายเนี่ยคุณยายผมเนี่ยเขาจะให้ผมเนี่ยไปขายกายศาสตร์นะครับ ไปขายสาคูไปขายข้าวเกรียบปากหม้อผมก็หิ้วใส่ตะกร้าขายนะตอนเด็กๆนะกายศาสตร์มาแล้วครับกายศาสตร์โอ้โหขายดีแล้วพอเดินขายนะตั้งแต่นู่นกรมสื่อสารน่ะพอเสร็จปุ๊บนะเราจักรยานไปจอดนะแล้วก็มาเติมขนมอีกก็มาขายให้คุณยายอีกเด็กๆผู้ใหญ่คนไหนจำผมได้นะเคยซื้อกายศาสตร์ผมนะวันนี้เราเหมือนญาติพี่น้องได้พบปะ พูดคุยกันอีกครั้งแล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมอย่าได้พลาดเดี๋ยวเราพบกันผมดูดวงที่บ้านเสร็จประมาณบ่ายโมงจะไปสักการะบูชาที่วัดใหม่ทองเสนด้วยเจอกันอย่าลืมทักทายกันนะครับนะฮะแล้วครั้งนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งไปสวดพระคาถาชินบัญชรสมเด็จพุทธจันโตพรหมรังสีเสริมบารมีเสริมกำลังเสริมกิจการการงานให้มีความสิริมงคลการสวดมนต์เจริญภาวนาเหมือนกับการทำสมาธิมีจิตใจที่มุ่งมั่นมีจิตใจที่แน่วแน่บางทีเมื่อจิตมันว่างสมาธิมันนิ่งจะหยิบจับอะไรจะคิดทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันไพ่ใบที่สองเป็นพระพิฆเนศหลายท่านรู้จักเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ครั้งนี้ครับผมอยากเชิญชวนชาวราศีพฤษภสักการะบูชาพระพิฆเนศที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์สักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ความหมายขององค์พระพิฆเนศหมายถึงสำเร็จหรือสมหวังทุกประการ ด้วยเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้ บางทีชีวิตมันติดลบ บางทีชีวิตมันติดขัด มองไปทางซ้ายก็ไม่เจอใคร หันไปทางขวาก็ไม่เห็นใคร จากเมื่อก่อนชาวพฤษภเคยช่วยเหลือ ทุกท่านมาพูดกับผมหมดในระหว่างที่ดูดวงส่วนตัว มาจับไพ่รัตนะเนี่ยแหละ ได้พระพิฆเนศเคยเล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยนะ อีฉันนะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยนะ บางทีนะ คนไม่มีสตังค์รู้จักหรือไม่รู้จัก ก็มีคนเข้ามาหยิบยืมตังค์อยู่เป็นประจำ ฉันก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาทุกครั้ง ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งไหน พอมาวันหนึ่ง วันหนึ่ง อีฉันไม่มีเงิน หลายหลายคนที่เคยให้การช่วยเหลือไป จะไปหยิบยืมเงินเขาบ้าง จะไปหยิบยืมเงินคนนู้นคนนี้บ้าง จากเมื่อก่อนเคยช่วยเหลือ ไม่มีใครที่จะช่วยเหลืออีฉันเลย คุณผู้ชมครับ ชาวราศีพฤษภมักเป็นเช่นนี้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เหตุสามประการที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จที่สุด หนึ่ง สวดมนต์เจริญภาวนา สอง ทำทานเพื่อละจากความตนี สาม นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ชาวพฤษภฟังให้ดี ครั้งนี้ทำสามสิ่งนี้อยู่เป็นประจำ ทำให้ได้ทุกวันองค์สมเด็จพุทธจันโตท่านมาปรากฏกับราศีเราแล้ว พระพิฆเนศ ความหมายก็คือสมหวังทุกประการ ใครไม่สะดวกเดินทาง ผมบอกเลยนะ คุณผู้ชมนะ สักการะบูชาองค์พระพิฆเนศใกล้บ้านของท่าน แต่ถ้าใครสะดวกเดินทางไม่เกินสองชั่วโมง สามชั่วโมงครั้งนี้มุ่งหน้ามาที่วัดใหม่ทองเสนมาสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรสักครั้งหนึ่งในชีวิต อะไรที่มันเคยตกต่ำ อะไรที่มันเจ็บปวด บางทีชาวพฤษภมันร้องไห้จนไม่มีน้ำตา หรือภาษาดวงเขาเรียกว่ากลืนเลือดตัวเอง คุณผู้ชมนึกภาพออกไหม และพระพิฆเนศก็เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกัน การขอพรการสวดมนต์เจริญภาวนาครั้งนี้จะได้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไพ่ใบที่สามไพ่โกรธฟังให้ดี ชาวพฤษภครั้งนี้ถึงเวลาแล้ว บ้านท่านมีโกรธอยู่ใช่ไหม บางคนฟังคลิปผมอยู่เห็นรูปบรรพบุรุษอยู่ข้างหน้า หันไปทางซ้ายก็ลูบบรรพบุรุษหันไปทางขวาก็ลูบบรรพบุรุษครั้งนี้ทำความสะอาดโกศของท่านให้ดีทำความสะอาดรูปบรรพบุรุษให้สะอาดที่สุดในชีวิตเอาน้ำยาเช็ดกระจกอย่างดีมาหาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดทั้งด้านหน้าและด้านหลังเอาเป็นว่าครั้งนี้ไม่เคยทำความ สะอาดรูปบรรพบุรุษหรือทำความสะอาดโกศสะอาดได้เท่านี้มาก่อนเดือนจะเข้าเดือนตุลาแล้วคุณผู้ชมทำสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมเชื่อผมแล้วไม่ต้องเสียสตางค์เลยทำง่ายๆไม่ต้องไปสนใจเขาคือบรรพบุรุษของเราเมื่อก่อนท่านอุ้มดูอุ้มชูเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังสมัยก่อนแถวเกียรติกายกรมปตอ.กรมสรรพวุธกรมสื่อสารสมัยก่อนคุณยายผมเนี่ยผมก็บ่นนะที่แกให้ผมไปขายเอ่อกายศาสตร์นะครับไปขายสาคูไส้หมูไปขายข้าวเกรียบปากหม้อผมก็บ่นนะพอวันหนึ่งคุณยาย คุณยายจากไปเนี่ยไพ่รูปโกรธขึ้นแล้วอยู่ๆมาพูดเรื่องเนี้ยน้ำตามันจะไหลทุกครั้งแล้วครั้งนี้ครับถ้าใครมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้าน โกศหรือบรรพบุรุษของคุณผู้ชมอยู่ที่วัด นะครับใกล้บ้านของคุณผู้ชมครั้งนี้ไปทำความสะอาดไปเก็บใบไม้เอาผ้าสะอาดไปเช็ดรูปท่านหน่อยเอาพวงมาลัยไปไหว้หน่อยยายจ๋าปู่จ๋าย่าจ๋าตาจ๋าวันนี้หนูมาแล้วนะหนูทำบุญหนูเอาบุญมาให้นะขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่สุด คุณผู้ชมครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกัน ไพ่ใบแรกครับน้ำมนต์ใบที่สองขอขมากรรมใบที่สามทำความสะอาดหิ้งพระโอ้โห คุณผู้ชมครับโอ้โหแม่โว้ยคุณผู้ชมครั้งนี้ครับไพ่ใบแรกเป็นน้ำมนต์ใครไม่สะดวกเดินทางใช้น้ำมนต์ที่วัดใกล้บ้านของท่านนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีคุณผู้ชมเอาน้ำมนต์เนี่ยใส่ขวดมาเลยและพรมบ้านคุณผู้ชมเลยอธิษฐานเลยพรมให้รอบบ้านสิ่งใดเป็นสิ่งไม่ดีสิ่งใดเป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้จงทำลายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป พอคุณผู้ชมพรมเสร็จเรียบร้อยพอตกกลางคืนจะอาบน้ำนอนเตรียมน้ำมนต์ใส่แก้วใส่ขันไว้สักนิดหนึ่งแล้วอธิษฐานเลย สิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำต้องธรณีสารลมเพลมพัดขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้จงทำลายล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป ทำเพียงเท่านี้ทำง่ายๆไม่ต้องไปเข้าพิธีที่ไหนให้มันเสียตังค์เขาบอกว่าพิธีฟรีพิธีฟรีพอไปถึงขายตะกรุดเราแล้ว นึกออกไหมฮะบางทีไปทำอู้นู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นู่นชาติที่แล้วเคยไปฆ่าตัดคอคนท้องครั้งนี้ผีจะกลับมาขี่คอเราทำให้เราหากินไม่คล่องคุณผู้ชมไม่ต้องไปฟัง ทำสามอย่างพอ สวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจอุทิศบุญตรงนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและญาติผู้ล่วงลับเหล่าเทพเทวาทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาเราใบที่สองขอขมากรรมคุณผู้ชม search engine เข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่าบทขอขมากรรม คุณผู้ชมใช้บทไหนก็ได้แล้วตั้งจิตน้อมรำลึกไปถึงกรรมต่างๆหรือบางทีเรานึกไม่ออกว่าเราเคยทำให้ใครต้องเสียน้ำตาเราเคยทำให้ใครต้องเลือดตกยางออกเราเคยฆ่าสัตว์อะไรโดยที่ไม่ตั้งใจและตั้งใจครั้งนี้คุณผู้ชมอธิษฐานขอขมากรรมสักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมทำตามที่ผมบอกทำง่ายๆไพ่รัตนะไม่อยากให้ชาวราศีพฤษภต้องเสียเงินเยอะบางคนทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคุณผู้ชมเก็บเงินไว้บางทีลูกหลานเขาอยากจะทำกิจการเขาอยากจะเปิดร้านเล็กๆร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างร้านโชห่วยบ้างร้านกาแฟบ้างเอาเงินตรงนี้แหละไปลงทุนให้ลูกหลาน แล้วบอกเขาว่าตั้งใจทำนะแล้วพอประสบความสำเร็จกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยพอประสบความสำเร็จกลับมาดูแลปู่ย่าตายายด้วยนะลูก ใบที่สามทำความสะอาดหิ้งพระ นี่คือความมหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะ เมื่อกี้ไพ่แห่งการสักการะบูชาเป็นไพ่โกศ ไพ่ ไพ่ทำความสะอาดหิ้งพระจะขึ้นพร้อมกันคุณผู้ชมไหนๆจะทำความสะอาดโกศแล้วทำความสะอาดหิ้งพระด้วย คุณผู้ชมทำไปและทำให้สะอาดที่สุดบางทีหิ้งพระของเราฝุ่นเฟินมันจับเต็มไปหมดเลยครั้งนี้คุณผู้ชมถึงเวลาแล้วที่ชาวพฤษภจะเปิดประตูมหาสมบัติและการทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้ขอให้ชาวพฤษภตั้งใจและทำด้วยหัวใจอย่าทำส่งส่งอย่าทำลวกๆทำเสร็จเรียบร้อยสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรตามกำลังวันอธิษฐานสิ่งใดจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมพูดทุกคลิปเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมทำตามคลิปที่ไพ่รัตนะบอก กับคุณผู้ชม ไม่ต้องมาดูดวงกับผมย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับเก็บเงินตรงนี้ไว้เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ให้ลูกได้ไปโรงเรียนให้ภรรยาทานของอร่อยสามีได้ทานของอร่อยแล้วทำตามคลิปที่ผมบอกหลายท่านประสบความสำเร็จอย่าไปเสียเงินเยอะวันนี้เรามาแนะนำชาวราศีพฤษภทุกท่านแล้วก่อนจากกันวันนี้ครับชาวพฤษภครับผมอยากให้ชาวพฤษภพิมพ์คำว่าราศีพฤษภ ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ชาวพฤษภทุกท่านครับ